รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัยและจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน ูส่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะเชิญติดตามรับชมข่าวค่ะนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เดินทางมาศึกษาดูงานการบริหารจัดการภัยพิบัติธรรมชาติเขตเทศบาลนครแม่สอดเด็กน้อยชาวพม่าเล่นน้ำในสระว่ายน้ำจมลงเองขาดคนดูแลยื้อช่วยชีวิตแต่สายเกินไป ผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีจัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เดินทางมาศึกษาดูง,งานการบริหารจัดการภัยพิบัติธรรมชาติเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ อนสันทิสิริประธานคณะกรรมการ20ชุมชนนำประธานชุมชนในเขตเทศบา,นนาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำโดยผู้ช่วยาศาสตราจารย์ดออรอัชาราวัฒนพินโยหัวหน้าภาควิชาภูมิศาสตร์ผู้ช่วยาศาสตราจารย์ดรสิวาพาดไทยสงรองคณะบดีคณะสังคมาศาสตร์ฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์และผู้ช่วยาศาสตราจารย์ดออรอิสาราเจริญปัญญาเนธ รองคณะบดีคณะสังคมศาสตร์ฝ่ายพัฒนาคุณภาพนักศึกษาพร้อมนักศึกษาระดับปริญญาโทสาขานิติศาสตร์และภูมิสารสนเทศศาสตร์จำนวน20คนเข้ามาศึกษาดูงานการบริหารจัดการภัยพิบัติธรรมชาติโดยมีชุมชนท้องถิน่นเป็นศูนย์กลางและร่วมประชุมกับผู้นำชุมชน ณห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเขตเทศบาลนครแม่สอดอเภอแม่สอดจังตวาดตามที่ภาควิชาภูมิศาสตร์ได้จัดโครงการทัศนศึกษาดูงานของนักศึกษาระดับปริญญาโทสาขานิเทศศาสตร์และภูมิสารสนเทศศาสตร์ประจำปี2557ซึ่งได้เดินทางมาทัศนศึกษาดูงานรวมทั้งศึกษาภาคสนามของรูปแบบการตั้งถิ่นฐานข้อมูลประชากรแรงงานต่างด้าวกิจกรรมทางวัฒนธรรมสภาพเศรษฐกิจและ และสังคมของชุมชนเมืองการค้าชายแดนทั้งสองฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและเมืองเมวดีสหภาพเมียนมาตลอดจนการจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนเป็นฐานของเมืองแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้มีการเชื่อมโยงแนวคิดและทฤษฎีในวิชาต่างๆที่ได้จากห้องเรียนกับพื้นที่จริงและเพื่อให้นักศึกษาสามารถวางแผนการทำงานตามวิธีการของแขนงวิชาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจน เพื่อสมสร้างประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันของกลุ่มนักศึกษาผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีจัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมค่ะเจ้าหน้าที่งานสาธารณาสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นร่วมกับเจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดกิจกรรมนันทนาการพร้อมประชุมประจำเดือนพฤษภาคมณที่ทำการชุมชนอินทร์คีรีเขตพื้นที่เทศบาลนาครแม่สอดอําเภอแม่สอดจังหวัดตากสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนอินทร์คีรีจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมโดยมีนางโสภาพรึกษาโสภาเลขานุการนายกเทศมนตรีนครแม่สอดและนายมงคลเกตวงประธานผู้สูงอายุชุมชนอินทร์คีรี เป็นประธานร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนนำสดมนนั่งสมาธิการชี้แจงรายรับรายจ่ายประจำเดือนของชุมชนจากนั้นได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรีร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ได้มีการตรวจวัด,วดความดันโลหิตส,สูงทำการตรวจสุขภาพในช่องปากพร้อมวัดความดันทำทะเบียนประวัติการตรวจสุขภาพก่อนที่จะมีการประชุมประจำเดือนพฤษภาคมโดยมีทันตแพทย์หญิงนงลักษ์แซ่ตั้งทันตแพทย์หญิงปฏิบัติการฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลและเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพช่องปาก พร้อมจัดกิจกรรมส,งส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุในช่วงท้ายเป็นการรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันคะแนนน่าคือตามนัดในใจ1รถึง30นะคะก้มมองที่เท้าตัวเองนะคะก้มมองเยอะเลยแ่เที่ยงอยากคือก้มเฉพาะหัวเนาะอาช่วงคอนะแต่เดียวตรนะง มหาวิทยาลัยราชพัฒน์กำแพงเพชรแม่สอดจัดโครงการสัมมนาผู้บริหารและผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ไอ t ชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดตากวันที่19พฤษภาคม2557นหณห้องประชุมสีสักทองมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กำแพงเพชรแม่สอดมีการจัดสัมมนาผู้บริหารและผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ไอ t ชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดตาก โดยได้รับเกียรติจากนางพาณิชนิติธันประภาสประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานในการสัมมนาในครั้งนี้โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิทย์วงบุญมากอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเป็นผู้กล่าวเปิดงานและกล่าวต้อนรับนางชุรีวรรสายสิงห์ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากปรัดอวโุโสอำเภอแม่สอด ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารท่านสถิติจังหวัดตากผู้อำนวยการสำนักงานมหาวิทยาลัยราชพัฏกาแพงเพชรแม่สอดผู้นำชุมชนผู้บริหารและผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ไอซีชุมชนและแขกผู้มีเกียรติจากอีกหลายๆหน่วยงานตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด ได้รับจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนชายแดนจังหวัดตากโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารตั้งแต่ปีพุทธศักราช2550จนถึงปัจจุบันโดยมีพันธกิจหลักในการให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศสู่ประชาชนและเยาวชนลดช่องว่างของการเข้าถึงสารสนเทศอันเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต ยกระดับทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้แก่เยาวชนประชาชนและบุคลากรของหน่วยงานต่างๆตลอดจนสร้างเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดตากทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนในเขตพื้นที่จังหวัดตาก สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลักของการจัดตั้งสร้างความต่อเนื่องในการดำเนินงานของศูนย์และพัฒนาการในด้านการบริการด้านไอซีให้แก่ชุมชน จึงได้มีการจัดสัมมนาผู้บริหารและผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนในพื้นที่จังหวัดตากประจำปี2557โดยกลุ่มเป้าหมายในการจัดสัมมนาเป็นผู้บริหารและผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนจาก21ศูนย์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้นำชุมชนในพื้นที่จังหวัดตากโดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้รวมทั้งสิ้น50คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิทย์วงบุญมากอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ์กำแพงเพชรกล่าวว่าในการสัมมนาครั้งนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับเกียรติจากนางผานิชนิติทานประพาสประธานผู้ตรวจการแผ่นดินมาให้ความรู้กับผู้ร่วมสัมมนาถึงเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยเริ่มตั้งแต่ความเป็นมาของผู้ตรวจการแผ่นดินในประเทศไทยซึ่งได้ก่อตั้งมาเป็นเวลา14ปีแล้วและที่สำคัญคือช่องทางในการติดต่อสื่อสารรวมถึงเรื่องร้องเรียนต่างๆซึ่งศูนย์ไอ t ชุมชนเป็นเครื่องมือของประชาชนที่ดีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อโดยตรงสู่สำนักตรวจการแผ่นดินได้ วันนี้เป็นเป็นกิจกรรมในเรื่องของการอาสัมมนาผู้ดูแลศูนย์ i อ t ชุมชนในพื้นที่ของจังหวัดตากอันนี้หมายถึงว่าทั้งจังหวัดเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะห้าอำเภอชายแดนฝั่งฝั่งนี้เท่านั้นนะครับฝั่งโน้นก็มาด้วยนะครับดังนั้นผู้มารับการาร่วมสัมมนาในครั้งนี้ก็คือเป็นผู้บริหารและก็ผู้ดูแลศูนย์ i อ t ชุมชนทั้งหมดนะครับที่มาร่วมาการสัมมนานะครับ แสดงความคิดเห็นอภิปรายารูปแบบวิธีการทำงานหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันนะครับโดยมีพันธกิจร,ร่วมกันก็คือในเรื่องของการให้บริการวิชาการทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแก่ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่แล้วก็ลดช่องว่างในการเข้าถึงสารสนเทศอันเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ยกระดับการใช้เทคโนโลยีสารนเทศให้แก่เยาวชนและประชาชนและบุคลากรอของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่รวมถึงการสร้างเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะครับด้านไอ t ในพื้นที่จังหวัดต,ตา่างทั้งหมดการจัดกิจกรรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือ,อด้วยดีจากหลายๆหน่วยงานนะครับหน่วยงานแรกก็คือท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับท่านมาบรรยายด้วยตัวของท่านเองว่าบทบาทของผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นเป็นอย่างไรแล้วจะใช้ ไอซีทีนั้นไปช่วยในเรื่องของการดําเนินงานของผู้ตรวจการแผ่นดินได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือหมายความว่าท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจะมาให้ข้อมูลบทบาทแล้วก็วิธีการที่ประชาชนจะเข้าถึงผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นจะเข้าถึงได้อย่างไรโดยการเข้าถึงทาง ICT ซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อเสนอแนะ กับผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆรวมถึงข้อร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับที่มีความเดือดร้อนของประชาชนในท้องถิ่นธุรการดานที่ไม่สะดวกที่จะไปร้องเรียนยังกรุงเทพมหานครที่สํานักง,งานผู้ตรวจการแผ่นดินก็สามารถผ่านจากระบบ ICT ได้อันนี้ก็คือในส่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารวันนี้ท่านก็มาร่วมให้ข้อมูลให้แนวทางในการดําเนินงาน รวมถึงาการแก้ไขปัญหาและก็เครือข่ายที่จะร่วมมือในการพัฒนา,าศูนย์ i อ t ชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปนะครับแล้วก็มาพูดคุยปัญหาของแต่ละหน่วยแล้วแต่ละหน่วยนั้นแก้ไขปัญหาอย่างไรอาจจะเป็นการแชร์ความรู้เพื่อที่จะได้พัฒนา,าศูนย์ของแต่ละศูนย์ให้เกิดความยั่งยืนมั่นคงต่อไปนะครับแล้วก็มีท่านสถิติจังหวัด ตากนะครับซึ่งท่านดูแลรับผิดชอบตรงนี้โดยตรงของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับท่านก็มาให้ข้อมูลแนวทางหรือวิธีการปฏิบัติต,ต่างๆนะครับท่านมาร่วมประสานะะากับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดอยู่เนืองๆนะครับเพื่อให้ศูนย์ไอซีทีชุมชนของของเราทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดตากนั้นได้ร่วมกันพัฒนาให้เกิดความเข้มแข็ขยงยั่งยืนต่อไปนะครับรวมถึงผู้ที่มาร่วมสัมมนาเนี่ยจะมี ข้อเสนอแนะอื่นๆอย่างไรให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้แทนจากกระทรวงเทคโนโลยีสารเทศและการสื่อสารท่านสถิติจังหวัดซึ่งท่านดูแลในพื้นที่ของจังหวัดตากอยู่แล้วรวมถึงมหาวิทยาลัยราชพัฏกำแพงเพชรแม่สอด ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเรามีบุคลากรที่มีความชํานาญการในเรื่องของไอซีทีและโดยเฉพาะยิ่งเราก็มีการเปิดการเรียนการสอนในเรื่องของคอมพิวเตอร์ด้านต่างด้านไอซีทีด้วยนะครับว่าอาจารย์ของเรานักศึกษาของเรานั้นจะเชื่อมโยงบูรณาการกันอย่างไรนะครับสอนแล้วจะไปเชื่อมโยงกับศูนย์ไอซีทีอย่างไรในขณะเดียวกันขณะนี้มหาวิทยาลัยก็มีการจัดอบรม นะครับโดยใช้ศูนย์ ICT ทีของของเราที่มีอยู่เนี่ยฮะเอาอบรมให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่เยาวชนในพื้นที่บุคลากรตามหน่วยงานต่างๆมาอบรมนะครับให้ความรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพของประชาชนเยาวชนในพื้นที่ให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็เกิดเครือข่ายนะครับพอมาร่วมอบรมตรงนี้ก็เกิดเกิดเครือข่ายต่างๆ มากขึ้นไม่ใช่เฉพาะด้าน ICT นะอาจจะเรื่องอื่นๆนะครับพอท่านมาอบรมกันแล้วก็เสนอแนะกับมหาวิทยาลัยว่าน่าจะทําอย่างนู้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือในบทบาทของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วกเ็เคยเห็นทีมงานของอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรแม่สอดเนี่ยอบรมเยาวชนแล้วก็ส่งเยาวชนของเราเนี่ยไปประกวดไ c t นะครับตามภาคคือภาคเหนือหรือดับประเทศก็ได้รับรางวัลมากมายก็แสดงให้เห็นว่า,าการ ปฏิบัติตามภารกิจของศูนย์ไอซีทีชุมชนในของอำเภอแม่สอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือที่มหาวิทยาลัยรายะชะพัฒน์เมืองเพชรแม่สอดเนี่ยก็ได้สร้างเยาวชนให้มีความรู้ทักษะการใช้ไอซีทีที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไปแข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลอันนี้เป็นตัวบ่งชี้หนึ่งนะครับว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่ตามพันธกิจที่ได้รับมอบหมายแล้วก็มีความเข้มแข็งนะครับเพื่อเกิดให้เกิดประโยชน์กับประชาชนเยาวชนในท้องถิ่น ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทําได้ลักษณะนี้นะครับครับเด็กน้อยชาวพม่า,มาเล่นน้ําในสระว่ายน้ําจมน้ําเสียชีวิตเองในขณะที่สระน้ําผู้ให้บริการขาดคนดูแลค่ะร้อยตำรวจโทสิกถาบัวสัาลีร้อยเวรเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยตำบลท่าไชลวดว่า เกิดเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตที่บริเวณสะว่ายน้ำเวกอัพของเอกชนรายหนึ่งในพื้นที่ซึ่งตั้งอยู่ถนนสายหลังด่านศุลกากรแม่สอดตำบลท่าใสาลวดจึงนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายอาเซบิดากับหน่วยกู้ภยัยและชาวบ้านกำลังช่วยปั๊มหัวใจเด็กหญิงชาวพมา่าทราบชื่อต่อมาว่าเด็กหญิงมวยอ่องอายุ8ขวบเพราะมั่นใจว่าเด็กหญิงมวยอ่องน่าจะฟื้นได้ แต่การช่วยชีวิตก็ต้องหยุดลงเมื่อทุกคนเห็นว่าไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กหญิงมวยอ่องได้ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพ่อและแม่พร้อมทั้งญาติญาติที่ไม่สามารถทำอะไรได้จากการสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่าเด็กหญิงมวยอ่องไปเล่นน้ำกับเพื่อนโดยมีคนใช้ชาวพม่า,มาไปด้วยซึ่งระหว่างที่เล่นน้ำอยู่เด็กหญิงมวยอ่องได้เล่นน้ำและเลยไปยังจุดน้ำลึกจึงจมน้ำไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีเพียงลูกจ้างชาวพม่าเท่านั้นที่เห็นและไม่สามารถลงไปช่วยเหลือเด็กได้โดยอ้างว่าเด็กจมน้ำไปแล้วกว่า30นาทีอย่างไรก็ดีสระน้ำดังกล่าวขาดผู้ควบคุมดูแลลูกค้าที่ไปไว่ายน้ำหมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง f a c e b o o k กลุ่มสำนักข่าวนะครแม่สอดสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวรพาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ พม่าสบายสบายสไตล์เราพระอาจารย์ชนะกะวัดฒนาโอลำปางชาพม่าสอนนายแพทย์วรพณเรืองวงเรียนและถ่ายทำรรมิงกระบาคำยาสวัสดีครับทีนี้ภาษาพม่าคำตอบสำหรับผู้ชายใช้คำว่าตะบีดโดเดวิดโดเดวิดโดเดว่บบดดบบาข้าพเจ้าถ้าแปลเป็น ถ้าแปลจากภาษาพมา่าเป็ตรงเป็นภาษาไทยก็แปลว่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์แปลว่าตะพีดอกตะพีดอกแปลว่าลูกศิษย์ไม่ต้องใส่คำว่าดอกก็ได้คำว่าตะพีคำว่าตะพีเจเจก็ B, เป็นแปลว่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่นี่เราเรียนคำว่า ขอบคุณหรือขอบใจขอบคุณขอบใจภา,าษาธรรมาว่าเจสุเดมาเร่เจสุเดมาเร่เจสุเดมาเรหรือเจซูเบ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 แปลว่าขอบคุณหรือว่าขอบใจ ถ้าเราจะพูดแบบผู้จายสุภาพก็จ s ซูเวหนอทีนี้ใส่คำว่าหนอเหมือนกับภาษาพม่าเมอนกันภาษาภาษายดจีซูเวหนอหรือจีซูติมาเร่จีซูติมาเร่จซูติมาเร่แปลว่าขอบคุณขอบคุณอขอบใจขอบใจ ี่นี้อยากจะบอกอาตมาอยากจะบอกพี่สิว่าสำรับคนไทยคนไทยที่ไปช่วยเหลือนักกิจเมื่อสองปีที่แล้วพายุนักกิจเข้าปะเทยพมา่าคนไทยไปช่วยเหลือเยอะไม่ว่าจะเป็นคารวะหรือพระก็ไปช่วยเหลืออยู่ก็อุทพม่าก็ บอกคนไทยว่าบอกคนไทยทั่วประเทศเลยว่าเจซูเตมาเร d เจซูเตมารเจเแล้วคำว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนภาษาพม่าว่าอาลงโวเจซูเตมาเรอาลงโวเจเมาเ อาลุงขออธิษฐานทั้งหมดอาลุงขอเจซุตินมาเลยติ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 เปียงเลยพยายามสิกว่า ประกาศจังหวัดตากเรื่องการชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2550มาตรา1และมาตราสองประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมืองอันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา114โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไขถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยกในส่วนของข้าราชการนั้นให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบันและขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสมเป็นกลางยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญเพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้มมีความรักความสามคัคคีประชาชนอยู่ดีมีสุขภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากเรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่5อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอดเป็นที่ศาลาวชุมพลคีรีโดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่6พฤษภาคม2557วันจันทร์ที่9มิถุนายน2557วันจันทร์ที่14กรกฎาคม2557วันจันทร์ที่11สิงหาคม2557 และวันจันทร์ที่8กันยายน2557ตั้งแต่เวลา8นาฬก30นาทีถึง16นาิกา30นาทีเป็นต้นไปจึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดต,ตากให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิปลีครั้งที่13ประจำปี2557ที่ว่าการอำเภอแม่สอดร,ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอดเป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิปลีครั้งที่13ประจำปี2557ระหว่างวันที่15ถึง31พฤษภาคม2557ณสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด โดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่15พฤษภาคม2557เวลา16นาฬกาและได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่สาย A1 ทีมปกครองหน่วยง,งานอำเภอแม่สอดสาย A2 สมาคมครูแม่สอดสาย A3 ตชดแม่สอดสาย A4 ชมรมพ่อค้าแม่สอดและสาย b 1ธนาคารออมสินสาขาแม่สอดสาย b 2 สมาคมฟุตบอลแม่สอด2557สาย b 3ชอกอร4สาย b 4แขวงการทางแม่สอดจึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่15พฤษภาคม2557เวลา16นาฬกาณสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบา,นนาลนครแม่สอด ดีครับผมเป็นตัวแทนของบริษัทกันยงนะครับผมามาทำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลแม่สอนนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะมูลฝอยนะครับถ้าที่ใดขยะตกค้างหรือมีคำชี้แนะตรงไหนให้โทรม,มาที่เซอร์วิสของบริษัทผมนะครับเบอร์055508 9 08ครับผมย้ำอีกทีนะครับ0 5 5 5 08 9 08ครับขอบคุณครับ